สวัสดีครับ แบบ
โอ้โห นี่มันอะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นรองเท้าอะ
รองเท้าอะไรครับพี่
ที่วันนั้นเล่าให้ฟังว่าที่ตื่นมาสั่งตอนตี 3
มันคือรองเท้าอะไรครับพี่
Nike อะ ที่สั่งรองเท้าบ่อย แต่นี่คืออันนี้จำไม่ได้ว่ามันเป็นคู่ไหน
รองเท้าบอลเหรอ หนักด้วย
แต่น่า จะใช่รองเท้า
อยากดูจังเลยครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องให้ดู
ก็เลยแบบพอดี เห็นแป๊บแบบรีวิวรองเท้าวิ่งแต่นี่ไม่ใช่รองเท้าวิ่งรองเท้าที่ใส่แบบ
รับมอบรับมอบ
ฝากรีวิวหน่อยครับ
ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโหนี่มันสูงกว่าผมอีกนะ เดี๋ยวผมจะไป unbox ไปกรีดกันที่บ้านเลยแล้วกันครับ
นี่ครับ
ไปดู
ฝากด้วยฝาก
ได้เลยครับ
ถ้าเป็นตุ๊กตายางก็ครับ
โอเคเลยครับ
ถ้าเป็นตุ๊กตายางก็ครับ
โอเค มาถึงบ้านแล้วครับ ก็ โอ้โหกล่องใหญ่เหลือเกินบังหน้า นี่เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่เรียกว่า blind review คลิปแรกของผมเลยนะครับคลิปแรกเลย blind จริงๆเพราะว่า ผมไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมันคือรองเท้าอะไรคิดว่าเป็นรองเท้าอะไรครับอาจจะเซอร์ไพรส์เป็นตุ๊กตายางอย่างที่พี่เอกว่าก็ได้นะแต่มันมีน้ำหนักเลยไม่รู้เลยว่า เป็นอะไรจริงๆนะครับเดี๋ยว ลองชั่งน้ำหนักดูก่อนโดยที่ยังไม่ดูคือพูดง่ายๆว่ามันหนักนะ ไม่ใช่รองเท้าวิ่งแน่ๆถ้ารองเท้าวิ่งหนักขนาดนี้นะผมว่า แม่งต้องฝึกเป็นแบบดราก้อนบอลโงกุลแล้วล่ะจริงๆ เหมือนเอาลูกเหล็กมาถ่วงเนี่ยผมลองชั่งน้ำหนักเนาะ โอ้โห คือถึงมันจะมีลังก็เถอะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ น้ำหนักมันอยู่ที่ประมาณ2โลอ่ะ2กิโลรวมลังนะ2กิโลนะก็ อ่ะเดี๋ยวไป unbox พร้อมกันเลย ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับไม่มีข้อมูลใดๆเลยแต่มีความเชื่อว่า นักรีวิวมันต้องลองรีวิวได้ทุกอย่างสิวะมาไปแกะ แทนมาแล้วนะครับ ก็ โอเค สองกล่องนี้เลยนะครับอยากดูกล่องไหนกล่องดีก่อนดี โอเค จะรีวิวได้ไหมเนาะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ เอาล่ะ โอ้อันเนี้ยเท่เนาะจอแดนเพราะฉะนั้นของเท่ไว้ที่หลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับคู่แรกเป็น โอ้โหนี่ ตีนหรือเรือเนี่ยตีนหรือเรือเนี่ยไซส์13 US แล้วจะ on feet ยังไงล่ะเนี่ยครับโอ้โห30 เซนแล้วเท้าผมปกติใส่27 เซน ยาวเข้าไปอีก3 เซนไม่เป็นไรไปแกะกล่องกันดูแล้วกันครับ ลักษณะกล่องสีแดงของ Nike แน่นอนเลยครับก็จะเป็นรองเท้า casual นะครับรองเท้าที่แบบใส่เที่ยว sneaker แน่นอนลุ้นกันไหมมาดูกันพร้อมๆกันเลยครับว่ามันคือรุ่นอะไร แต่ โหเท่ว่ะ เท่ว่ะ เหมาะกับพี่เขาแหละผมอาจจะไม่เหมาะนะก็คือ Nike Dunk High 1985 นะครับ1985 นั่นเองเป็น Dunk High นะครับสูง เป็นหุ้มข้อแหละแต่ความพิเศษผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนี่ยคู่นี้คือสี Enamel Green นะครับ ไซส์เนี่ยแหละโหอยากจะ on feet เหลือเกินไม่ on feet แล้วกันเพราะว่า มันน่าจะใหญ่ไปดูสิครับ <laughs> ใหญ่กว่าหน้ากูเยอะเลยนะก็สวยดีครับ ลักษณะ เข้าไปดูใกล้ๆดีไหมขยับไปหน่อยแล้วกันเนาะฮึดฮึดเป็นไงเป็นไงใช้วิธีกระดึบกระดึบเข้าไปหากล้องนะ มีใครเขาตามกันวะโอเค หยิบมาสองข้างเลย นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Nike Dunk High นะครับ1985 สีออกเขียวโหแต่มันเท่อะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะ รูปร่างไม่สูงนึกออกไหมพอไม่สูงปุ๊บเนี่ยแล้วการที่จะไปใส่ Dunk High เนี่ยผมว่า มันจะดูยิ่งตันอะนึกออกป่ะอาจจะคิดเองเนาะแต่ว่าถ้าเป็น Dunk Low ก็มีอยู่คู่หนึ่งที่เป็น Wolf Grey นะของผมที่ใส่อยู่แต่อันนี้ Dunk High สวยเลยนะครับ ตัว วัสดุครับแน่นอนตัว Dunk อะครับ Nike Dunk อะวัสดุมันก็จะเป็นหนังใช่ไหมครับเป็นหนังลักษณะนี้แต่ปกติในรุ่นทั่วๆไปอะครับไอตัวคลิปสีต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นหนังเหมือนกันเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบลักษณะผ้ายีนอะ เป็นยีนหรือว่าอะไรวะเป็นผ้ายีนเลย ไกลไปไหมลองดู เป็นผ้ายีนเลยอะ ดูสิครับ คือมันเท่อะแล้วแอบแบบตรงตะเข็บรอบๆเนี่ยครับมันก็จะทำให้มันขึ้นขุยๆหน่อย เนาะเพราะงั้นโอ้โหเท่มากเลย สวยดีจังเลยเนี่ยสีนี้แต่ว่าวัสดุเท่กว่าไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่น limited หรือเปล่าแล้วก็ เดี๋ยวผมค่อยใส่ราคาท้ายคลิปได้ไหมเพราะว่าอันนี้มาพร้อมๆเลยก็คือพูดง่ายว่ากรีดกันเมื่อกี้ยกออกมาเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็เอามาให้ดูเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวราคาเอาไว้ลงท้ายคลิปให้ละกันถ้ากล่องลักษณะจากสิงคโปร์นี่ก็แน่นอนแหละครับคงซื้อมาจากไม่ได้คงซื้อมาจากตัวแอปหรือว่าเว็บไซต์ Nike โดยตรง Nike Store โดยตรงนั่นเองนะครับ ข้างใน insole ก็จะเป็นลักษณะ Nike เนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ่ะแต่เอาเป็นว่ามันแปลกแล้วก็เท่ดีอ่ะเท่เลยเป็นสีขาวขาวออกนวลๆด้วยนะแล้วก็ ตรง midsole อะครับมันก็จะเหมือนเรโทรมาเลยอะมันจะออกเป็นแบบเหมือนเป็น โฟมเป็นยางมันไม่ใช่โฟมเนาะเป็นยางที่มันเขาเรียกอะไรมันเหลืองแล้วอะเหมือนใส่มานานอะเรโทรแบบยุคในยุคแบบ95 1985นะยุคที่จอแดนแบบกำลังไมเคิลจอแดนกำลังรุ่งเรืองเลยนั่นเอง แต่ว่าผมชอบความที่มันเป็นผ้ายีนอะ ก็เท่ดีนะอ่ะ ต่อไปไปดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้เก็บนะไม่ on feet แล้วกันเพราะว่า มันเรือผมใส่ 9 US แต่นี่มัน 13 US จะใส่เข้าไปยังไงใช่ไหม เท้าพี่เขาใหญ่มากเนี่ยอ่ะโหถ้าผมชูสองข้างนะ แม่งเต็มจอเลยอ่ะดู ให้ดูความสวยก่อนไปดูคู่ต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะดูนิดนึง ดูนิดนึงแล้วกัน พื้นก็จะเป็นอย่างนี้นะพื้นก็จะเหมือนพวก Dunk ทั่วๆไปนะครับแต่ที่แตกต่างก็คืออย่างที่ผมบอกอะตัวที่เป็นลายสีเขียวเนี่ยมันใช้เป็นวัสดุยีนเนาะแล้วก็เย็บ ตะเข็บสีอะไรวะก็สีเขียวเข้มๆนิดนึงเหมือนกันแต่เรโทรดีจังเลยไม่ใส่นะใส่ไม่ได้แน่นอน 9 US เก็บ เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปอีกคู่หนึ่ง ไฮไลท์เห็นกล่องก็รู้แล้วล่ะครับว่าเป็นจอแดน ส่วนใหญ่รีวิวรองเท้าวิ่งนะ อันนี้พิเศษ blind test เอ้ย blind review จริงๆอ้าวมาคู่ต่อไป งงกับแกว่ะ งงนิดนึงเนาะคู่นี้ Dunk High อันเนี้ย แกใส่ 13 US 30 เซนเนาะ แต่พอคู่นี้จอแดน Air Jordan 1 Jordan 1 รุ่นแรกนะครับ Mid เป็นไซส์ 10.5 เอ้ยอันนี้น่าจะพอลองใส่ได้แกจะโกรธไหมนะ ไม่รู้หรอกกว่าจะรู้ก็คลิปลงไปแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเท่อะผมไม่เคยมีรองเท้าจอแดนเลยนะพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ชอบดูบาสชอบเล่นบาสพูดง่ายๆว่าชอบกีฬาหลายอย่างอะแต่สำหรับจอแดนเนี่ยเป็น ผมว่า number one เลยนะเป็น GOAT อะ GOAT ก็คืออะไรอะ greatest of all time ใช่ไหมสำหรับผมแล้วกันใครจะมองว่าเลบรอนโคบี้อะไรก็นานาจิตตังนะสำหรับผมคือไมเคิลจอแดนเท่านั้นเลย ก็ มาดูกันอยากได้มานานแล้วล่ะหมายถึงว่า อยากเป็นเจ้าของจอแดนสักรุ่นนะครับแต่ไม่มีโอกาสก็เลย ชอบกล่องเป็นสีดำเนาะ นี่มีสัญลักษณ์ Jumpman ที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์จอแดนเลยนะครับ แล้วก็ Air Jordan 1 Mid สี ค่อยเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับจะได้ดูพร้อมกันใช้วิธีขยับเอา ถ้าเป็นจอแดนเนี่ยกระดาษห่อเขาก็จะมีเห็นไหมเอ่ย กระดาษห่อเขาก็จะเป็นเลข23นะครับหมายเลขประจำตัวของไมเคิลจอแดนนะครับด้วยคือ detail ดี ดูพร้อมๆกัน โอ้โห เห็นยังอ๋อเห็นแล้วใช่ไหม หยิบออกมาเลย เกิดอะไรขึ้นกับพี่เอกตอนนี้สีเขียวกำลังมาเหรออ้าวแหละเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วใช่ไหมครับป้างป้างป้างอันนี้ก็คือสี Lucky Green นะครับ Lucky Green Word Island อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรมันเป็นภาษาอะไรอ่ะไม่แน่ใจนะครับ Made in Indonesia นะอันนี้สี Lucky Green Black White เดี๋ยวผม หยิบ Dunk High ตัวนี้เอามาไว้รอด้วยแล้วกัน หยิบมาข้างเดียวแล้วกันนะครับ กระดาษกลัวยับจังเลยพี่เขาก็อุตส่าห์เนาะแบกมาให้เรารีวิวมาดูกันAir Jordan นะครับนี่ สี Lucky Green Black White นะครับ Limited เปล่าไม่รู้อ่ะ แต่ว่าสีมันแบบ แสบสันดีจังเลยคือเป็นเขียวที่แบบเขียว Lucky จริงๆนะ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับตัว Nike Dunk ให้ดูแล้วกันนะครับแต่อันนี้ ลองดูก่อน ที่ผมบอกอะเมื่อสักครู่เนี่ย ที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าเป็นโดยปกติแม้แต่ตัว Dunk อะครับไอ้ที่เป็นลายสีเนี่ยมันก็จะเป็นหนังเหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นยีนผมว่าผมชอบคู่นี้มากกว่าว่ะ แต่ได้ไซส์ขนาดนี้ไม่อยากลองเลยNike Jordan Air เอ้ย ชื่ออะไรวะเนี่ย Air Jordan ไม่ใช่ Nike อ่ะมันคือแบรนด์ Air Jordan 1 Mid นี่ Mid แล้วเหรอเนี่ย โหถ้าหายจะขนาดไหนลองเทียบกันดูสิ อ๋อสูงขึ้นมาต่างกันนิดนึงเนาะโอเคสีเขียวนะครับแล้วก็สวูชสีเขียวมีสัญลักษณ์ของแบรนด์จอแดนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงลิ้นก็จะเป็น Jumpman เนาะคู่นี้ Made in Indonesia นะครับน้ำหนักลองดูดีกว่าเดี๋ยวผมเอากระดาษยัดออกก่อน <coughs> อยากรู้เหมือนกันว่า เมื่อก่อนจอแดนมันบินได้ไงวะ ตอนที่แบบใหม่ๆเนาะตอนที่แบบเขาขึ้นใหม่ๆใส่จอแดนหนึ่งเนี่ยกระโดด Dunk อะหนักขนาดนี้นะโอเค466 กรัมผมขอถ่ายขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ466 กรัมนะเกือบครึ่งโลอ่ะข้างหนึ่งนะเกือบครึ่งโลหนักเนาะ ไซส์คู่นี้ไซส์ 10.5 US 28.5 เซน อยากลองอ่ะแต่ไม่เอาดีกว่าของพี่เขา ก็นี่เขียวสรุปว่า เขียวทั้งคู่เนาะส่วนคู่นี้ ลองดูช่างนิดหนึ่ง 508 กรัมก็ประมาณครึ่งโลเนาะเดี๋ยวผม insert เข้าไปให้ แต่งงเฉยๆว่าแกใส่ไซส์อะไรกันแน่เนี่ย ดูสิครับAir Jordan เนาะไซส์ 10.5 28.5 ส่วน Dunk Low เนี่ย 13 ทำไมต่างกันไม่เยอะวะ ต่างกันนิดหน่อยเองอะต่างกัน3เซนแต่ก็2เซนครึ่งอะนิดหน่อยนะน่าจะใส่ได้เอาเป็นว่า คลิปนี้อาจจะไม่ได้มี สาระอะไรมากมายนะครับก็เป็น blind review จริงๆก็ตามต้นคลิปเลยผมไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันคืออะไรข้างในนะครับยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ย นี่มันรองเท้าอะไรวะเพราะ มันมีน้ำหนักค่อนข้างหนักอย่างที่ผมบอกอะลองเอามาชั่งตอนแรกลังมันลังเปล่ามันก็ไม่ได้หนักมากหรอกครับก็ยัง2โลกว่าพอยกออกมาก็คือ Nike Dunk High นะครับแล้วก็ Air Jordan 1 Mid นั่นเองนะครับเป็นสีเขียวทั้งคู่เลยสงสัยปีนี้เป็นสีนำโชคของพี่เขาแน่ๆเลยนะครับส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ใน description แล้วกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวยังไงผมหาข้อมูลเสร็จแล้วจะขึ้นตรงนี้ให้ดูเลยเนาะแล้วก็ช่องทางจัดซื้อก็แน่นอนแหละครับเป็น Nike แอป Nike นะครับ Nike Store นะครับก็หาซื้อได้เลย ผมคิดว่า ตอนนี้มันน่าจะหาง่ายขึ้นมั้งถ้าไม่ใช่สี limited มากนะก็ห่างหายจาก เขาเรียกอะไรอะวงการ sneaker มาระยะหนึ่งก็ไม่มั่นใจนะครับแต่เอาเป็นว่าลองไปตามกันดูเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูส่วนตัวชอบคู่นี้ อันนี้ผมว่า มันจัดไปอะผมแต่งตัวไม่ถูกว่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวแอบจะเดี๋ยวไปขออนุญาตก่อนนะจะแปะ Facebook แกให้แล้วกัน Facebook พี่เอกให้นะครับว่าไปลองเข้าไปดูครับว่าสไตล์การแต่งตัวเนี่ยผมว่าแกเหมาะกับแบบนี้เลยนะจัดจ้านจริงๆแล้วก็ เสียอย่างหนึ่งเสียอย่างเดียวเลยเป็นเด็กหงแบบเต็มขั้นเลยนะครับบางเรื่องก็อาจจะคุยกันแบบไม่ค่อยถูกชะตานักล้อเล่นล้อเล่นนะคือผมเด็กผีเต็มตัวไงส่วนพี่เอกเขาเด็กหงแบบโอ้โหยุคแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะไม่มีสาระอะไรมากนะพูดไปเรื่อยๆโอเคส่วนตัวผมชอบนี่ มันทำให้ผมนึกถึง Slam Dunk อ่ะ ในยุค Slam Dunk อ่ะแล้วมันเป็นสีที่แบบถ้าดูดีๆนะครับมันไม่ใช่ขาวนะอันนี้มันขาวจั๊วเนาะ ขาวแบบ white อ่ะ white เลยจริงๆส่วนอันนี้เขาใช้ชื่อสีอะไรวะ Enamel เหรอ Enamel อีออกเสียงถูกว่าไม่รู้ว่าแต่เอาเป็นว่ามันเป็นสีออกแบบนวลๆเป็นเหมือนสีที่มันเก่าแล้วอะแต่ไม่ได้เก่าอะ ทั้งตัว ตัว upper นะครับ แล้วก็ตัว midsole ด้วยมันจะใช้เป็นสีนวลๆผมชอบคู่นี้มากเลยเท่ว่ะ น่าหาใส่ถ้าเป็น Dunk Low ก็น่าใส่เนาะเพราะผมส่วนตัวอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอะถ้าใส่ Dunk High นี่ผมตันเลยเพราะฉะนั้นสวยมากนะครับ คลิปนี้ก็ใครผ่านมาดูก็อาจจะเหมือนไม่มีสาระอะไรนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ลองดูเฉยๆครับ ลองดูเฉยๆว่าเอามาโดยที่ไม่รู้จริงๆนะ แกก็ไม่ได้บอก แกจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะ แล้วก็ลองมาแกะดูเลยปรากฏว่าก็เป็น 2 คู่นี้นั่นเอง สวยครับสวย ก็ถือว่าเป็นคลิปคั่นนะครับ ระหว่างพวกรองเท้าวิ่งหรือว่าอุปกรณ์ gadget อะไรละกัน สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้าง หรือบางครั้งก็อาจจะ <laughs> อย่างเงี้ย เรื่อยๆบ้างจาก Channel กูรู้บ้างไม่รู้บ้างแบบ Papziza นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปคืนก่อน ไม่ลอง on feet นะ เพราะว่าใส่ไม่ได้เกรงใจด้วย เพราะไอ้พวก แอร์เนี่ยที่เป็นหนังๆเนี่ยมันเป็นรอยยับง่าย เพราะเป็นคนรักรองเท้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ลองใส่ให้ดูนะครับ ไซส์ก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็ถนอมให้แกหน่อย เอาไปคืนก่อนครับ บ๊ายบาย